สวัสดีครับมาต่อที่ผมบอกว่าอ้าว
Double kill.
ผมขอโทษที่ผมมาอัดช้านะครับ เออนั่นแหละ ถ้าคุณอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงไปดูใน TikTok ได้นะครับ ชื่อช่องว่าเมาโนหนึ่งในไทยนะครับ ไม่ใช่ YouTube นะครับ TikTok ชื่อเมาโนหนึ่งในไทยตามช่อง YouTube เลยครับ อันนี้ผมแข่งขันนะครับ 4-4 ไง ไม่ใช่ 2-2 นะ เพราะว่า 4-4 ไม่ได้ ผมไม่มีตี้ มันมาปาดดีใส่ผมนะครับ มันซ้ำศพด้วยแหละประเด็นอะ เดี๋ยวผมจะตบให้ ให้ลองแคนเขาตบให้ดีกว่า ลองแคนผมตึง เพื่อนผมไม่เล่น เพื่อนผมมันเล่นเยอะผมเก่ง เหี้ยเป็นไงไอ้สัตว์
First blood.
มึงมาดิเหี้ย เป็นไงอ่ะ บอกแล้วอย่าให้ทำคืน วันนี้ผมแข่งเดือดเดือดจริงๆนะครับ ที่ผมบอกคนดูว่าผมแข่งขันแบบคิดเสีย เดือดจริงนะครับ ถ้าอยากจะรู้เป็นยังไงไปดูใน TikTok นะครับ ตอนแรกว่าผมจะมารีวิวปืนที่มันเป็นแบบ เป็นแรงใหญ่ครับ SKS สีม่วง ตอนแรกว่าผมจะรีวิวให้คนดูดู แล้วผมไปเจอ คนทำแบบ ผมก็เลยแบบ
First blood.
จัดแข่งขันเลย จัดให้สองหัวเลยเนี่ยเห็นปะ มันปากดีแต่ผมใส่อย่างนี้ มันปากดีใส่ผมครับ ผมเลยยอมมันไม่ได้จริงๆอ่ะ แล้วยังไงครับคนดู
Double kill.
ผมบอกแล้วครับว่าผมเดือดจริงครับ วันนี้ผมเดือดจริง ที่ผมซ้ำความจริงอะผมไม่ชอบซ้ำศพนะครับ ไอตอนที่ไอตาที่ผมลง TikTok ใช่ไหมผมสร้างห้องเล่นชิวๆใช่ไหมไม่ได้คิดอะไร แต่มันซ้ำศพผมทั้ง2-3คนผมยอมไม่ได้ผมเลยออก ผมก็เลยแข่งขันสุดเดือดเลย แต่ขอโทษที่ลงช้าคะแนนหนึ่งนะครับ ผมสุดเดือดนะครับเดือดจริง แต่ใครที่จะ test clan หรือว่าชน clan ไปคอมเมนต์ใน TikTok ล่าสุดนะครับเดี๋ยวผมจะลงนะ ถ้า ทุกคนบอกผมในคอมเมนต์ได้นะว่าจะเอากี่คนเอา1คนหรือ2คนก็ได้ครับคนดู อันนี้ผมไม่ว่ากันนะครับคนดู ผมไม่ว่ากัน ที่ผมทำอย่างนี้ เพราะว่ามันนั่นแหละผมบอกคนดูไปแล้วแหละผมไม่อยากพูดเยอะๆเดี๋ยวผมเป็นคนที่แบบพูดเยอะพูดมากอะไรอย่างนี้ นี่ครับชื่อนะครับสปนายอำเภอกับ AK ไก่ย่าง ใครเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับว่าใครเป็นหัวแคนแต่ถ้าหัวแคนคนที่ผมตบมันอะ มาดูคลิปผมนะครับสากเตะออกด้วยนะ มาซ้ำศพผมเป็นหัวแคนหม้อแดง
First blood.
ระวังนะ
Double kill.
แอบหัวดูแอบหัว
นะผมเดือด เดือดเดือดเดือดมีเดือดจริง ผมก็คิดว่าวันนี้ผมจะไม่ตบมันแล้วนะครับวันเนี้ย โอ้ยคนดูครับเน็ตผมหลุดครับคนดู
First blood.
โอ้ ผมจะไม่ได้2 0ผมจะไม่ได้2-7-0นะครับเนี่ย
Double kill.
บางทีผมก็เน็ตปิงแบบไม่รู้ตัวกันนะครับคนดู เดี๋ยวสร้างห้องผมจะหมดแล้วครับใครที่จะ ชวนตี้หรือชวนแคน รบกวนสร้างให้ผมหน่อยนะครับ เพราะว่าบัตรผมไม่มีแล้ว ผมเจอเด็กปากดีผมชนแคนเลย อ้อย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 โดนเหลี่ยมโดนเหลี่ยม เดี๋ยวผมจะตบให้2-0เลยเอ้ย7-0เลย นะครับบอกแล้ว
First blood.
โอ้ย ลองแคน ลองแคน ทำไมลองแคนตายอย่างเงี้ย วันนี้ผมจะได้7-0ไหมเนี่ย อย่างนี้ผมจะเอาสุดเนี่ย
Double kill.
เอาว่ะ เป็นไงอ่ะ บอกแล้วตบ 7-0 แค่นั้นแหละ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับหัวใครคนนี้นะครับ ถ้าคนนี้มาดูนะครับ แล้วไอ้คนนี้นะ AK ไก่ย่าง
เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้ไม่ได้ออกบ้าง
หัวใครนะครับ นี่ครับ
เอาใหม่เลย
นี่ครับ วันนี้ผมขอจากลาผู้คนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
แอคไล